สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยชาแนลนะครับมื้อนี้นะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับเกี่ยวกับ
พี่น้องที่มาร่วมตักบาตรเทโวอันนี้
อ่า กิจกรรมตักบาตรเทโวนะครับ
ครับผู้อยู่ทางในบ้านและทางเทิงก็รีบเรียบไว้จักหน้อยนะครับเพราะว่าเฝ้า
ครับซึ่ง อ่าแต่ละบ้านอาจสิเฮ็ดบ่คือกันนะครับ
ฝน นะครับญาติฝนตกฝนลิ้น
ครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับ
พอได้จัดเตรียม ทางล่างแล้วก็ให้ได้เฮ็ด
ในช่วงเช้านะครับ ครับช่วง
อันลิ้นมากสิ
อ่าสิเจ็ดโมงแล้วนะครับ
ถึงเรื่องศาลาเลยนะครับถ้ามันลิ้นจะเข้า
ครับอ่าพี่น้องเฮากำลังทยอยมานะครับ
อันนี้เตรียมไว้ก็เรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นว่ามันบ่ทันตก
ครับ
ก็เลยเห็นอยู่ทางล่างนะครับ ผู้ที่ทางในบ้านก็เฝ้ามากครับยังท่านอยู่ถึงว่าพระท่านทั้งลางก็ขึ้นทางเทิงก็ได้คือกันนะครับการทำบุญบ่ได้เรียกสันมันนะบ่ได้เรียกว่าที่ต่ำที่สูง
ครับบรรยากาศนะครับ ช่วงเช้านะครับฝนตกเมื่อคืนนะครับเมื่อคืนนี่ นะครับ
ก็ขอประชาสัมพันธ์ดังๆไปถึงทางในบ้านนะครับที่ว่าเพิ่นบ่เฮ็ดง่ายดอกเพิ่นเฮ็ดแล้วเด้อแต่ว่ามาท่านอยู่
ครับ บรรยากาศนะครับ
นะครับมันก็รอบแรกบ่ทันบ่ทันรอบดอก ในรอบที่รอบสุดท้ายก็ได้ก็มาบ่ทันอีหลีก็ขึ้นต้นศาลาเลยก็ยังได้ ครับแต่ว่าท่านนี้แนวประชาสัมพันธ์กับย่ามนี่ อันไหนก็จังที่ได้ประชาสัมพันธ์กับพี่น้องอีกนะครับ ครับเพิ่นสิย่างอยู่สามรอบเด้อครับเด้อรอบแรกก็คือจตุปัจจัยครับเป็นข้าวสารอาหารแห้งเข้ากับใส่ได้เป็นดอกข้าวตอกดอกไม้นะครับ
ครับบรรยากาศนะครับ
รอบที่สองก็คือกันคือเก่าผลไม้รากไม้ก็ใส่ไปรอบที่สามจะเป็นข้าวเหนียวหนึ่งนะครับยกใส่บาตรรอบที่สาม
ครับ
ครับก็ขอขอบคุณผู้ใดมาร่วมกัน
ครับสำหรับ
ร่วมตักบาตรเทโวแต่ละปีเฮาก็
อ่าในการตักบาตรนะครับเฮาสิตักอยู่สามรอบนำกันนะครับ
ดำรง ประเพณีไว้มาตลอด
สำหรับรอบแรกนะครับรอบแรกนี่สิเป็นรอบของ
นะครับ ที่ผม จำได้
อ่าบ่ว่าสิเป็นปัจจุปัจจัยนะครับข้าวสารนะครับเอ่อในอย่างแนวกิน
ตักบาตรเทโว บุญกฐิน บางบ้านเพิ่นก็บ่เอานะครับเรื่องบุญกฐินเพิ่นก็เฮ็ดต้นดอกขาว่าซั่นแต่ว่าบ้านเฮาเนี่ยยังเฮ็ดอยู่มีบุญกฐินมีบุญผะเหวด
นะครับ ครับรอบที่สองก็ยังคือเก่านะครับเป็นพวกเอ่อแนวอย่างแนวกินนะครับเรา อ่ารอบรอบอ่าสุดท้ายเฮาสิเป็นรอบข้าวสุกนะครับ
แต่ได้หลายบ้านว่าบุญผะเหวดเพิ่นก็บ่เอาหลายหลายหมู่บ้านแล้วนะครับแต่ว่าทางบ้านเฮายัง
ครับเป็นรอบข้าวสุก ครับบรรยากาศนะครับเฮาสิครึ่งเสือกนะครับ
ตามประเพณี
ครับเป็นครึ่งเสือกนี่นะครับ ครับตลอดอ้อมศาลาเลยครับนี่นี่คือ คือนะครับอ่าผู้เฒ่าโบราณ ครับอ่าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นพาเฮ็ดพาทำนะครับ ครับศาลาใหญ่นะครับ ครับพี่น้องเฮาสิอ่าอยู่อยู่ทุกหม้องทุกมุมเลยเพราะว่าช่วงเช้านี่ฝนมันตกนะครับตกหมดคืนล่ะนะครับ ฝนนี่ตกหมดคืนเลยนะครับ ครับนี่นะครับ พระคุณเจ้าก็สิวนรอบมาทั้ง อ่าสามรอบนะครับเฮาก็สิ ใส่ไป นะครับ ครับ นี่นะครับอ่าพี่น้องบ้านเฮาก็สิอยู่ นั่งอยู่ รอบศาลาเลยนะครับพระคุณเจ้าก็สิวนอยู่สาม สามรอบนะครับคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ อ่าผู้ที่มาใส่บาตรเนี่ยจะอยู่นอกเสือกนะครับอยู่อยู่นอกเสือกเราก็บ่ให้ข้ามเสือกนะครับตามตามพิธีโบราณที่เขาเจ้ายังเฮ็ด นะครับคือคือ ครับ อืม นะครับเดี๋ยวผมจะเวียนไปทางนี้นะครับ ครับ ครับ ครับมื้อนี้ก็สิทำ สิเฮ็ดเร็วจักหน่อยนะครับเพราะว่า เพราะว่าย้านฝนตกนะครับ เพราะเมื่อคืนก็ตกหมดคืนแล้วนะครับ ครับนี่คือหาดน้ำมันนะครับ ช่วงออกพรรษาสามมื้อนะครับ ครับเดี๋ยวผมสิไป ไปนั้นนะครับ ผมสิไป ผมสิไปตั้ง ผมสิไปตั้งกล้องนะครับ ผมสิไปตั้งกล้องเพื่อ อ่าจับภาพไว้นะครับ เออพี่น้องผู้เพิ่งมากับหัวตามานะครับ ตื่นฝนนะครับ คนตื่นฝนก็เลย เริ่มเร็วจักหน่อย นะครับเฮ็ดเร็วจักหน่อย
อันนี้เลยเนาะเฮา ก็มาหาพี่แม่เถอะเด้ นี่แม่มองนี่แม่ มันถือข้างแน่ นี่นี่จะมุมไหนเนาะนี่แม่นี่
ฟังทางฟังทางพุ่น เหลือหลายอยู่เลยครับฟังทางพุ่น น้ำมันจะบ่ใครมี
ไว้นี่ล่ะฝนตกหามันแลน้ำข่อยนะ มานั่งนี่ลูกเข้ามา เอาเพิ่นมาเลยทีนี้นี่ เอาแม่ลูกข่อยยังพันมาอยู่
น้องยิ้มได้ไหมน้อง
แม่ไม่เลยพันมาหวัดแม่
เดี๋ยวไหมครับ เอาคือไหนจะนั่ง ที่นั่งใส่ให้หนู อือ น้ำมันสิ
เอาอยู่เทิงรถแม่ข่อยเปล่าเนาะ มันจะโทรหาข่อยพี่ คือหมดกล้องเขา พอติดได้บาทบ่มีกล้องเขา
รอบรอบสองอยู่รอบรุ่นจังใส่มัดเลยเขาหมอนจังใส่มัดแล้วก็ รอบรุ่นเป็นข้าวเหนียว
เดี๋ยวเขามีบ่ใส่เบิด
รอบนี้ข้าวสารใส่หมดเลย รอบรุ่นเป็นข้าวเหนียวใส่ครับ
ไม่เห็นกัน
ยกขึ้นเลยก็ได้คือกัน
กันไว้
ยังไปว่าถวายท่าน
เหยียบผู้โดยสาร
ผู้โดยสารโปรดทราบว่า
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้าวเอาลูกด้วยเงินเราให้แล้วเราให้แล้ว
ลุกขึ้นได้ไหม
เงินไม่ใส่ดี แล้วก็ต้องแก้ตาน้ำ ม่วงวันน้อยจะอาบน้ำนี่พนะขาปากกาชื่อปากกา ใส่มือเจ้า เนี่ยใส่
เออนั่งกันด้วย
เฮ้ยจะไปนั่นไปนั่น
ยืนเบิ่งเบิ่งเลยได้
แม่จ้านางลงไปกับแม่
ซื้อหาซอไปออกหาซอหาตัวใส่
จะเอาดาบ
แขกเป็นแบบไหน
อยากนางที่รองเอาดาบ
เอา อะไรก็เอาเทร่วมกันแบกเอากันแล้วมา ตา ตาเลยจะได้ เอ้ยใส่ตาใส่หลอดเอา ร่วมน้ำ เอาที่ร่วมกันเอาไปนั่น เอาที่ไป เนี่ยหยดเต็มตัวแล้ว เนี่ยบวกบวกเอาไป